ครับ ครับ ผมธรรมยุทธสินวิริยสุขนะครับ หรือว่าในหัวครับ ผู้ป่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเข้ามาอยู่ในบริษัท Happy เอ็ม พี เอ็ม ที่มาทำธุรกิจ หก เดือนเต็มแล้วนะครับ
ไหวนะ
จากผู้ป่วยที่ติดเตียงอยู่ เดินไม่ได้ เพราะว่าป่วยถึง ห้า โรค ซึ่งเป็นโรคที่ใช้เงินเยอะที่สุด ผมป่วยเส้นเลือดในสมองตีบ พิการอยู่ สี่ เดือน เดินไม่ได้ แล้วก็มาเจอเบาหวานน้ำตาลสูงถึง ห้าร้อย ความดันสูง สองร้อยแปดสิบ บอลลูนหัวใจสองเส้น แล้วก็มาใช้ผลิตภัณฑ์ได้ ยี่สิบห้า วัน ไปตรวจหมอหัวใจเขาจะทำบอลลูนเส้นสาม ซึ่งหมอนัดพอดี ไม่ต้องทำครับ ด้วยผลลัพธ์ของโพลิติน ในปัจจุบันเนี่ย การฟอกไตของผมจากวันเว้นวันครั้งละ หก กิโล ปัจจุบันฟอกอาทิตย์ละสองครั้ง แล้วก็เหลือครั้งละ สอง กิโลแล้ว
โอ้ปรบมือสิ
และคาดหวังว่าอีกไม่เกิน หก เดือน
ไม่ปรบมือเลย
น่าจะไม่ต้องฟอก เพราะว่าค่าของไตปรับขึ้นมาตลอด
ปรบมือเลย
ซึ่งเป็นผลพวงของผลิตภัณฑ์ เพราะก่อนหน้านี้ผมค้นหาทุกผลิตภัณฑ์ที่มารักษาตัวเอง เพราะรักษาตัวกับโรงพยาบาลเอกชน ตั้งแต่ป่วยมาหมดเป็นสิบล้านแล้วนะครับ ซึ่งมันเยอะมาก แต่เรามาใช้ผลิตภัณฑ์ของโพลิตินเนี่ย ใช้เงินแค่เดือนละ สามพันเก้าร้อย บาท ผมใช้ผลิตภัณฑ์อยู่ สาม ตัว มีสีน้ำตาลสีชมพู
ชมพู
แล้วก็มิกพอเลน
โอเค
จากการแนะนำของแม่ติ๋วพรนิลินเที่ยงแท้ และคุณแม่นกเล็ก บ้านลำลูกกาพารวย ทำให้เกิดว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ย เขาให้ทานเช้ากับเย็น แต่เราป่วยหนัก ทำยังไงให้มันฟื้นตัวให้เร็ว เพราะหลังจากทานไปแล้วจากวันนั้นที่ฉี่ไม่ได้มาสองเดือนเต็ม ทานวันนี้บ่ายสอง พรุ่งนี้ตอนหกโมงเช้าฉี่ได้ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ซึ่งมันเป็นความทุกข์ทรมานที่สุด การที่เราคนเราฉี่ไม่ได้ ถ่ายไม่ได้ ทุกอย่างต้องใช้ยาทั้งหมด แต่ระยะเวลาสองเดือนที่ฉี่ไม่ได้คือ ไม่มีแม้แต่หยดเดียว ซึ่งชีวิตหมดอะไรแต่อยากแล้ว มันความหวังที่เราจะกลับมาใช้ชีวิตคิดว่าคงยากละ นับวันถอยหลังได้เลย แต่ด้วยผลบุญที่เคยสร้างมาเนี่ย คิดว่าให้ลองมาเจอผลิตภัณฑ์ของโพลิติน ซึ่งการค้นหาของผมเนี่ย ค้นคว้ามาตลอดว่าอะไรที่ดีที่สุด รักษามาเยอะแยะมหาศาล แต่ไม่เจอ ผลิตภัณฑ์ของเราถ้าไม่มีบุญก็ไม่ได้ใช้จริงๆ เพราะตัวผมเองก็รู้ว่ามันทำไมมันมีเส้นบางๆ ทำให้เราไม่รู้จัก กระทั่งที่เราค้นหาอยู่ตลอด ผลพวงตรงเนี้ย ก็เลยให้ผมส่งต่อและเข้ามาเดินกับบริษัท Happy เอ พี เอ็ม แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาทำธุรกิจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะธุรกิจที่เราเคยทำมันหนักและลงทุนเยอะมาก แต่กับปัจจุบันเนี่ย การทำและส่งต่อเนี่ย เราไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องไปอธิบาย